สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ The Peak Talk นะครับ ช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นอย่างรุนแรงนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัว Club House นะครับ วันนี้ครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าทำไมนะครับคนต่างๆที่เข้าไปลองใช้ Club House นะครับมีความชอบตัว Club House มากๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันครับ ต้องขอเล่าก่อนนะครับว่าการเข้า Club House ครับมันจะไม่ใช่การที่เราโหลดแอปนะครับแล้วก็ Register เข้าปกติครับ ในการใช้ Club House นะครับเราต้องโหลดแอปนะครับ Register แล้วก็ต้องรอคนนะครับเพื่อจะมา invite เราครับ เราจึงสามารถใช้งานได้ ซึ่งคนที่สามารถ invite เรานะครับจะต้องเป็นคนที่เรารู้จักเนาะเพราะว่าเรานะครับจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ของเขาครับ แล้วก็ในตัวแอปพลิเคชัน Club House นะครับเราก็สามารถใช้งานนะครับได้แค่บน iOS นะครับหรือว่าอุปกรณ์นะครับ iPhone พวกนี้เท่านั้นนะครับ ในวันที่เราถ่ายกันเนาะวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ ตัว Club House นะครับใน Android แล้วก็บน Desktop ครับ เรายังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ทางนี้ครับในส่วนของ Android นะครับผู้พัฒนานะครับก็แจ้งว่าเนาะว่าตอนนี้กำลังพัฒนาตัวแอปพลิเคชัน Club House บน Android อยู่ครับ หลายคนน่าจะมีคำถามครับว่าตัว Club House นะครับมันคืออะไรจริงๆแล้ว ผมขอจำกัดความง่ายๆนะครับของตัว Club House ก็คือเป็นตัวแพลตฟอร์มนะครับที่เป็น radio เหมือนเราฟังวิทยุครับบนวิทยุบนรถเนาะหรือว่าบนเครื่องเครื่องเสียงต่างๆนะครับ มันใกล้เคียงกันเลยครับ แต่สิ่งที่มันพิเศษนะครับก็คือตัวจากตัวคลื่นเนาะที่เป็นวิทยุครับ อันเนี้ยจะมาสู่การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับในการส่งสัญญาณเสียง แล้วที่มันเจ๋งมากๆเลยครับ เราสามารถอินไว้นะครับ คนเข้ามาพูดคุยได้นะครับ เหมือนเรา call in ครับไปยังสถานีวิทยุ โดยเรานะครับสำหรับ user เนอะเราสามารถเข้าไปนั่งฟังนะครับ หรือว่าเราสามารถเปิดห้องนะครับ เพื่อไปแชร์ข้อมูลต่างๆ ที่เรารู้นะครับ หรือว่าเรานะครับก็จะไปสามารถถามคนอื่นได้ครับ โดยฟังก์ชันในการฟังนะครับของ Club House ครับ หลักๆเลยนะครับก็จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือกลุ่มของ Speaker ครับ กลุ่มของ Speaker นะครับจะเป็นกลุ่มคนนะครับที่สามารถพูดนะครับ แล้วก็สามารถแชร์ข้อมูลต่างๆได้ครับ พูดคุยต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่เหนือกว่า Speaker นะครับก็จะอยู่ใน Speaker เหมือนกันนะ แต่จะมีอำนาจมากกว่าครับ ก็คือ Moderator ครับ Moderator นะครับก็จะเป็นคนที่สามารถควบคุมคนได้ครับ เช่นเราสามารถหยิบ Pick up นะครับ คนที่อาจจะไม่อยู่ใน Speaker เนาะเข้ามาพูดในตัว Speaker ได้ครับ แล้วเรานะครับสามารถสั่งปิดไมค์อะไรพวกนี้สามารถทำได้หมดเลยครับ หรือแปลง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นแอดมินของห้องนั้นนั่นเอง ซึ่งเราสามารถกำหนดได้นะว่าให้คนอื่นเป็นแอดมินในห้องเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้แอดมินคนนั้นนะครับ สามารถทำได้ทุกอย่างครับ เปิดปิดห้องก็สามารถทำได้ ส่วนกลุ่มที่สองนะครับที่เราเจอเวลาเราฟังนะครับออนไลน์ ก็คือกลุ่ม follow by speaker ครับ กลุ่มนี้ครับก็จะเป็นกลุ่มที่ตัว speaker นะครับในกลุ่มนั้นมีการ following อยู่นะครับ ซึ่งจุดเนี้ยถามว่าแตกต่างจากคนฟังทั่วไปยังไงครับ คือตัว follow by speaker นะครับก็จะมาอยู่ด้านบนมากกว่าคนฟังทั่วไปครับ ตัว แอปพลิเคชันนะครับจะให้ความสำคัญมากกว่า หรือง่ายๆนะครับก็จะมีความเชิดหน้าชูตากว่านั่นเองครับ ส่วนการทำงานโดยทั่วไปนะครับก็จะไม่ต่างจากผู้ดูนะครับโดยทั่วไป และกลุ่มที่สามครับก็คือบุคคลทั่วไปครับที่เราสามารถฟังตัวพอดแคสต์นะครับหรือว่าตัวที่เขาพูดคุย discuss กันนะครับแบบปกติเลยครับ โดยถ้าเราอยากพูดคุยด้วยนะครับ เราก็สามารถกดยกมือในแอปพลิเคชันได้ สิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับในตัว Club House ครับ ตัว Club House นะครับ เนื่องจากตอนนี้มันค่อนข้างจะมีคนที่ค่อนข้างจะ niche แล้วก็มีความรู้พอสมควรครับ มาให้แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์นะครับ อย่างที่ผมฟังอยู่ทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น สอง เรื่อง สาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยครับก็คือเรื่องการลงทุนนะครับ อย่างที่ผมฟังเมื่อขับรถมาที่สตูดิโอนะครับ ก็จะมีการแนะนำการลงทุนต่างๆนะครับ ในปีนี้ว่าควรลงทุนอะไรบ้างครับ โดยบุคคลนะครับที่มีความรู้พอสมควรครับ ทั้งที่ผมฟังก็คือเช่นคุณฟุกนะครับ เกือบพลที่เป็นดาราแล้วก็เป็นนักลงทุนนะครับ หรือว่าอย่างผู้บริหารนะครับ Bitkub หรือว่าผู้บริหารท่านต่างๆนะครับมาให้ความรู้ หรือว่าจะเป็นทาง marketing ครับ ก็จะมีบอกนะครับว่า ในฟังก์ชันนี้นะครับมี tool อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ควรใช้ฟังก์ชันไหนดีนะครับในการจัดการระบบนั้นๆเนาะหรืออีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องกล้องครับที่ผมสนใจอยู่เป็นพิเศษ ก็จะมีการแชร์นะครับการทำคอนเทนต์ต่างๆครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่มากๆเลย และในตอนนี้นะครับที่สำคัญที่สุดคือคอนเทนต์ในตัว Club House นะครับก็ค่อนข้างจะมีคุณภาพพอสมควรครับโดยเสน่ห์ของ Club House นะครับก็มันจะเป็นรายการสดครับที่ไม่มีย้อนหลังเนาะทำให้เราจะต้องพยายามติดตามอยู่ตลอดเวลาครับในการสลับห้องนะครับว่าเราอยากฟังห้องประมาณไหนนะครับอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าช่วงนั้นที่เรากดไปครับเหมือนเรากดวิทยุเราจะได้ฟังช่วงอะไรนะครับ และสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยครับคือตัว Club House นะครับเป็นกลุ่มคนที่ พยายามจะเข้ามาหาความรู้ครับ จะไม่ใช่กลุ่มคนแบบ mass เนาะทำให้ community ครับมีค่อนข้างจะมีคุณภาพ เวลาเราพูดคุยเนาะก็จะได้ความรู้มากกว่าในแพลตฟอร์มอื่นๆพอสมควรครับ สิ่งที่น่ากังวลนะครับสำหรับ Club House ครับก็คือในระยะยาวครับว่าบุคคลเหล่านี้นะครับจะยังคงให้ความรู้นะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์เนาะอยู่ใน Club House หรือไม่ครับหรือว่าจะเป็นแค่ช่วงต้นครับที่บุคคลเหล่านั้นนะครับเข้ามาให้ความรู้ครับแล้วก็อยากลองเล่นอยากลองแชร์กันใน Club House ครับผมไม่มั่นใจนะครับว่าในระยะเกินแบบอาจจะ สอง อาทิตย์นะครับหรือว่า หนึ่ง เดือน community ใน Club House นะครับจะเป็นอย่างไรก็ต้องดูระยะยาวครับว่ามันตอบโจทย์การฟังของเราหรือไม่ครับทั้งนี้นะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าเราไม่จำเป็นเราจะต้องไปพูดนะครับใน community ใหญ่นะครับถ้าเรามีความรู้เรื่องหนึ่งเราก็สามารถ สร้างกลุ่มมานะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์เพื่อนๆนะครับฮาๆไปก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกลุ่มคุยครับกลุ่มหนึ่งเวลาเราจะฟังนู่นฟังนี่เนาะสรุปนะครับเจ้าตัว Club House ครับมันจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ผมนะครับก็จะมองว่าอยากให้ทุกคนนะครับเข้าไป รับชมนะครับรับฟังกัน เพราะว่าในช่วงตอนนี้เนาะก็จะมีสาระความรู้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยครับ หรือใครนะครับที่มีความรู้ก็สามารถเข้ามาแชร์นะครับ ส่วนตัวเรานะครับอย่างเมื่อวานนี้คือมีการสร้างห้องเนาะมาพูดคุยเรื่องเสียงต่างๆนะครับไมโครโฟนในลักษณะต่างๆครับ เราอยากจะแนะนำมือใหม่เนาะเพราะว่าเราก็มีความรู้ประมาณหนึ่งนะครับ คือไม่ได้เยอะนะ แต่เจอคนที่มีความรู้เข้ามาครับแล้วก็อธิบายได้แบบสุดๆไปเลยครับ ก็มีการแชร์ความรู้ที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ซึ่งมันก็จะเหมือนแหล่งความรู้แหล่งหนึ่งครับที่เราสามารถไปฟังกันได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ